อัสสลามุอะลัยกุมจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่นาจะพาเพื่อนๆมาดูการทำซาลาเปานุ่มๆแบบคนจีนกันจ้าส่วนใหญ่นะคะ คนจีนเขาจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปจ้าพี่น้องจ๋าในการทำซาลาเปาหรือว่าหมั่นโถนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวจ้าแป้งซาลาเปาที่ทำออกมานะคะ พี่น้องจ๋าอาจจะไม่นุ่มเท่ากับแป้งซาลาเปาของเมืองไทยบ้านเรานะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยนะคะ พี่น้องจ๋าเราจะใช้แป้งบัวแดงแล้วก็แป้งตรากิเลนเหลืองในการทำซาลาเปาจ้า คนจีนนะคะเขาจะไม่กินซาลาเปาแบบนุ่มมากเหมือนเมืองไทยบ้านเรานะคะ แต่ว่าเขาจะกินแบบนุ่มพอประมาณจ้า เดี๋ยวแม่นาจะอธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เวลาแม่ย่าทำขนมนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะไม่ตวงหรือว่าชั่งน้ำหนักนะคะ แต่ว่าก็จะประมาณของแป้งเองนะคะ ว่าใส่น้ำสักเท่าไหร่นะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปจ้า หรือว่าอาจจะเป็นนมอุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็ลองกะประมาณแป้งกับน้ำดูจ้า สูตรการทำขนมของแม่ย่านะคะ พี่น้องจ๋าจะไม่ใส่ผงยีสต์และไม่ใส่ผงฟูนะคะ แต่จะเก็บแป้งไว้เหลือนิดนึงเพื่อที่จะทำเป็นหัวเชื้อของแป้งนะ แม่ย่าบอกว่าการทำขนมแบบนี้นะคะ เป็นสูตรของคนโบราณเลยจ้า ที่ไม่ใส่ผงยีสต์และไม่ใส่ผงฟูนะคะ เนื้อแป้งจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลานวดแป้งแม่ย่าก็จะทำไว้ตอนกลางคืนจ้า แล้วก็จะมาทำอีกทีตอนเช้านะคะ ซึ่งแป้งก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงจ้า เพราะว่าเราหมักแป้งไว้1คืนนะคะ ตอนที่เราเอาแป้งมานวดในตอนเช้านะคะ ก็ให้เราเพิ่มเบกกิ้งโซดาไปนิดนึงนวดพร้อมกับแป้งนะ เพื่อที่จะให้แป้งของเราลดความเปรี้ยวลงจ้า แต่ว่าการใส่เบกกิ้งโซดาเพิ่มไปนะคะ หลายๆคนอาจจะยังทำไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะใส่เยอะเกินไปก็ไม่ได้ ใส่น้อยเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เราต้องกะประมาณให้พอดีกับแป้งนะคะสำหรับพี่น้องคนไหนที่ไม่ถนัดใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ว่าต้องใส่เท่าไหร่นะ ก็สามารถที่จะพักแป้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หรือว่า 4-5 ชั่วโมงนะคะ พอแป้งขึ้นดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาทำได้เลยจ้า แบบนี้เราก็ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดาแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนไส้เนื้อซาลาเปานะคะ เราก็ใช้เนื้อจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมขิงนะคะนำไปบดให้ละเอียดเลยจ้านำแครอทไปขูดเป็นเส้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้ากับเกลือจ้า หลังจากนั้นก็บีบน้ำออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาสับๆให้ละเอียดเลยจ้านำต้นหอมญี่ปุ่นสับให้ละเอียดมารวมกับแครอทนะคะ หลังจากนั้นก็นำเนื้อมาวางด้านบนแครอทจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวผงปรุงรสแล้วก็น้ำพริกเผานะคะเสร็จแล้วนำน้ำมันตั้งไฟให้ร้อนจัดเลยจ้า แล้วก็นำมาราดบนเนื้อนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ก็ได้ไส้ของซาลาเปาแล้วค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งซาลาเปานะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ไส้ด้านในเนื้อสุกดีเลยนะคะ การทำซาลาเปาแบบคนจีนก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็เหมือนกับซาลาเปาแบบบ้านเราจ้า เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไส้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ
想骑摩托车呢。
去过
<laughs>
嗯，
啊，对，
你也去过那边？
我去过。
ซาลาเปาวันนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พอเสร็จแล้วนะจ๊ะก็ต้มน้ำให้เดือดเลยจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็เอาซาลาเปาของเราไปวางได้เลยนะคะ ใช้เวลานึ่งก็ประมาณ15นาทีนะจ๊ะพี่น้องจ้าเนื้อก็จะได้สุกดีนะคะ ซาลาเปาที่ทำเสร็จแล้วก็น่ากินเลยร้อยมากๆเลยจ้า ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่แล้วจ้า